สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NSM sci science นะครับ และตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมานะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีหนึ่งภารกิจที่สำคัญมากๆ คืออะไรนั้น งั้นเราไปติดตามกันเลยครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่โบนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้
เพลินเมเกอร์ชุด Creator ค่ะ วันนี้พี่ว่าจะพาน้องเนี่ยมาใช้อุปกรณ์ในกิจกรรมที่มีชื่อว่าภารกิจพิชิตดาวอังคารหรือว่า Mars Landing Mission นั่นเอง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ
เรามารู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
อ่ะอย่างแรกนุ่มๆอันนี้เลยค่ะ คือฟองน้ำนะคะน้องปื้ม
ครับผม
อ่าตัดชิ้นแล้วสองคือ อันนี้
แก้วน้ำครับ
เป็นแก้วน้ำแก้วกระดาษของเรานั่นเอง แต่จะเป็นอะไรเราค่อยมาดูกันสามหลอดนะคะ หลายสีเลยสี่กรรไกรนะคะอ่ะห้าเป็นเทปกาวย่นเอาไว้ทำอะไรนะ
ครับ แล้วอันนี้ล่ะครับคือตัวอะไรครับ
อ่าตัวนี้บางคนบอกเป็น Among Us หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นตุ๊กตานักบินอวกาศของเรานั่นเอง
บินขึ้นไปสู่ท้องฟ้ามนุษย์ดาวอังคาร
อ่าบินได้หรือเปล่า บินได้หรือเปล่าเรามาดูกันเนาะอ่ะต่อไปค่ะเป็นกระดาษแข็งถูกตัดมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วเนาะต่อไปค่ะ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ
ครับผม
อ่าต่อมาเป็นหนังยางวงสีเหลืองอย่างนี้ อย่างสุดท้ายค่ะ เป็นกระดาษ เอ สี่ จะใช้กระดาษ reuse หรือว่าไม่ reuse ก็ได้นะคะ โอเคหยิบมาเลยค่ะ
โอเคครับ ผมจะเริ่มต้นที่ใช้หนึ่งสองอุ้ยเกิน
อ่า
ครับผม
วันนี้อุปกรณ์เรามีอย่างไม่จำกัดเลยหยิบใช้ได้เลยนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ได้เวลาที่น้องปื้ม พิธีกรสุดหล่อของเราลงมือทดลองเพลินเมเกอร์ชุด Creator กับภารกิจพิชิตดาวอังคารแล้วล่ะค่ะ
สั้นไปไหมหรือยาวไป
พอพอพอดีครับ
พอพอดีโอเคครับ
พอพอพอดีครับ
โอเคเป็นยานที่หน้าตาแปลกดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ถือว่ามีจินตนาการที่เยี่ยมยอดเลยอ่าตอนนี้น้องปื้มกำลังเอากระดาษแข็งติดไว้ที่ฐานของแก้วสีทั้งสี่ใบเอ๊ะเขาจะใช้เป็นอะไรนะจะใช้เป็นส่วนหัวหรือว่าส่วนฐานของยานเรามาลุ้นกันนะคะ
เออ
เราต้องเชื่อมแก้วติดปะ
ม้วนม้วนม้วนเทปหน่อยได้ไหมครับ
ม้วนได้ครับ
เออไม่ต้องม้วนแล้วครับ
ไม่ต้องม้วนแล้วครับ หนูจะต้องติดแก้วทั้งสี่ใบนี้ปะนี้ปะ
ใช่ไหมครับ
โอเคพี่โบ
ครบเลยครับครบทีเดียว
ครบเลยโอเค
ครับ
อ่ะปื้มพี่โบหมุนให้ไป ไปปื้ม อ๋อโอเค เยี่ยม ครบเลยแข็งแรงหรือยัง
ยิ่งกว่าแข็งแรงเลยครับ
เยี่ยม
เดี๋ยว
อย่าลืมโครงสร้างเริ่มต้นของเรานะคะ
ผมว่ามันแน่นไปหน่อยนะครับ
แน่นไปหน่อย โอเคบูบี้เลยใช่ไหม ให้พี่โบช่วยพันไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ได้แล้วครับ
โอเค
ไหวแล้วครับเริ่มไหวแล้ว
อ่าอย่าลืมโครงสร้างเริ่มต้นของเราค่ะคือยานโดยสารที่ต้องหงายอยู่ตลอดเวลาอ่า
ยานโดยสารที่ต้องหงายอยู่ตลอดเวล่า
ใช เพื่อที่จะเป็นที่อยู่ของนักบินนั่นเอง
อึ๊บอ่า นี่ครับฐานครับ
อืมอันนี้เป็นยานโดยสารใช่ไหม
ครับผม
มียานโดยสารแล้วเราอย่าลืมอะไรคะ
นักบินเข้าไปเยอะๆนะครับ
โอ้เยอะๆเลยเหรอพี่โมว่าเอาไปพอประมาณดีกว่าเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเขาจะแออัดกันเกินไป
ถ้าแออัดกันเกินไปก็ไว้ตรงจรวดครับ
<laughs> อ่ะ
โอเคครับอุ้ยเก็บก่อน
โอเค โอเค
ชุบเพลินไหมก่อน ครับผม
คิดว่าลงจอดได้หรือยัง
ยังครับ
ขาดอะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่โบครับช่วย เอาแบบเออไม่ไม่เอาดีกว่าครับมัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวดีดมือครับ
โอเค
โอเคครับผมตกแต่งครับตกแต่งหน่อย
ตกแต่งตกแต่งโอเค ยานลงจอดปลอดภัยแล้วต้องสวยงามด้วยใช่ไหม
ครับผม
โอเค อ่ะพี่โบทำม้วนกลมๆให้
ผมใช้สีแดงสลับเหลืองสีส้มครับสีเหลืองครับ
สีเหลืองสลับฟ้าใช่ไหม
ครับ นี่สีเหลือง
อืม
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ายานของเราลงจอดปลอดภัยไหมเราต้องทำการทด
เดี๋ยวตอนนี้ครับผมยังทำไม่เสร็จครับ
อย่างครับ ยังไม่เสร็จครับโอเค
ครับผม
โอ้ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคครับ
อ๋อใช้กระดาษนะคะ
ขอไม้หน่อยครับ
ไม้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้กระดาษเป็นฐานเหรอคะ
ฐานเพิ่มเติมครับ
อาฐานเพิ่มเติมให้ฐานเรากว้างๆใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช้ไม้ไว้ทำไมอ่ะน้องเพิ่ม
ไม้เอาไว้เสียบให้มันแข็งแรงครับ
อ่าเอาไว้ดามให้มันแข็งแรงใช่ไหมคะพี่โบขออนุญาตช่วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ ติดอย่างนี้ถูกไหมเอ่ย
ถูกครับ ติดให้มันอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยเพิ่มครับ
โอเคครับ อ่า ฐานกว้างขนาดนี้จะลงจอดได้อย่างปลอดภัยไหมนะ
ได้ฮะ
ได้ฮะ
ถ้าฐานยิ่งกว้างก็ยิ่งปลอดภัยฮะ
อ่า ถ้าฐานยิ่งกว้างก็ยิ่งปลอดภัย เป็นแนวคิดที่น่าสนใจดีทีเดียว เดี๋ยวเราจะมารู้กันตอนทดสอบกันนะคะ
ครับผมผมขอกรรไกรหน่อยได้ไหมครับ
แน่นหรือยัง กรรไกรครับ นี่ครับ
เดี๋ยวค่อยเอามาวางตัดก่อน ให้มันสวยงาม
อ๋อ เอาให้มันสวยงาม
ถูกไหมล่ะครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ตัดนะครับ มันก็คาบมันก็อยู่ข้างในอยู่ดี
อืม
แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ตัดมันก็ช่วยเรื่องของการเป็นพาราชูทในตัว
อืม
มันจะช่วยทำให้ช้าลงครับ
ได้ไหม มัน
แต่อันนี้ผมชอบแบบนี้มากกว่า
โอเคค่ะ จินตนาการของใครของเราเนาะ น้องปลื้มชอบแบบนี้ เอาตามที่น้องปลื้มชอบเลย อ่า สามารถออกแบบได้เต็มที่ ระวัง ระวังมันฉลับโดนนิ้วนะจ๊ะ
ครับผม
โอเค
โอเค ตรงนี้
อ่า เราต้องติดฐานกับ
อืม
อ่า เป็น <laughs> ห้าคนเลยเหรอน้องปลื้ม advance มากๆเลยเนาะขอห้านักบินไปด้วยกัน
ครับ
ติดยังไง ติดยังไง
การชะลอความเร็วเราก็ต้อง
อืม ชะลอความเร็วใช่ไหม
<laughs> อ๋อผมรู้แล้วครับ เอ่อ
ครับ
ช่วยคัดฟองน้ำให้ชิ้นเท่าๆกันหน่อยได้ไหมครับ
ชิ้นเท่าๆกันครับ
สักสี่ชิ้นครับ
ชิ้นเท่าๆกัน เพื่อเราทำไมไม่เอามาตัดให้มันเท่ากันล่ะคะ
อืม น่าสนใจครับ
ใช่ไหม ถ้ามันไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็มาตัดให้มันเท่ากัน
งั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาใช้ไปเลยก็แล้วกันครับ ไม่ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ครับ
ได้ ได้ฮะ
ประมาณ ความแนวนอนพอๆกันนะครับ
นี่ไง ถ้ามันไม่พอกันพี่โบตัดให้ใหม่
ก้อนดาบนะครับ
ได้ครับ
ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นหลัก
ครับ อ่ะ เท่ากันแล้ว
เย่
อ๋อ เราจะใช้บนฐาน
ฐานเพิ่มความเด้งดึง
เด้งดึง มันจะเด้งขึ้นหรือเปล่า
เออโทษนะคะ
ครับ
อึ๊บ อ่ะงั้นผมขอลองแบบที่ไม่มีก่อนได้ไหมครับ
ได้ ลองบนโต๊ะเลยไหม
ห้านักบินครับห้านักบิน บางคนบอกว่าจะดูเหมือน Among Us
เออ
อึ๊บ อ่ะ
โอเค
หกนักบินแล้วครับ
หกนักบินแล้วนะคะ
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้
นักบินกระเด็น
นักบินรอดสามคน เดี๋ยวรอบนี้เราลองนักบินหนึ่งคนดูไหม
ครับผม
อ่ะ ลองหนึ่งคนดูเนาะ อ่า นักบินหนึ่งคน หนึ่ง สอง สาม โอ้
ตาย
ก็ยังกระเด็นออกมาอยู่ งั้นเราต้องติดฐานแล้วไหม
เราต้องติดฐานและหาอะไรเพิ่มเพื่อช่วยชะลอความเร็วครับ
อ่ะ อืมลองดูครับ อ่ะ มาทดสอบอีกรอบหนึ่ง
ถ้าหนึ่งนักบินผ่านแล้วก็เพิ่มสองสามสี่
นักบิน ใช่หนึ่งสองสามอู้หนึ่งคนสบายมากเลย
ผ่านแล้วครับ
ต่อไป
คนที่สองครับ
ครับ ก็ยังสบายครับสามครับ อ่า คนที่สามอยากตีลังกาออกมาดูพื้นผิวดาวอังคาร
เดี๋ยวผมขอลองใหม่ได้ไหมครับ
ครับ อ่า
แสดงว่าสองคนคือ limit ครับ
อ่า โอเคค่ะ
ครับผม
วันนี้นะคะก็ถือว่าภารกิจของน้องปื้มสำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ
สำเร็จเยี่ยมยอดมากเลยนะคะ แต่น้องปื้มรู้ไหมคะว่า Pearl Maker ชุด Creator นี้นะคะ ในภารกิจพิชิตดาวอังคารเนี่ย ยานที่สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยเนี่ยไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้แบบเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จำกัดความคิดของน้องเลย น้องๆทางบ้านเนี่ยอาจจะประดิษฐ์ได้เหมือนหรือแตกต่างกับน้องปื้มก็เป็นไปได้นะคะ
ครับผม
อ่ะโอเคค่ะ วันนี้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โบ้มากเลยนะครับ ที่มาช่วยผมประดิษฐ์ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ภารกิจ
พิชิต
พิชิตดาวอังคารครับผม
ดาวอังคารค่ะ
ทั้งหมดก็คือเราก็เราก็มีแก้วน้ำสี่ถ้วยถูกไหมครับ เป็นฐานแล้วก็กระดาษ
ค่ะ ค่ะ
เอ สี่
ใช
ที่ตัด่แล้วครับ
ใช่
แล้วก็นักบินสองคนที่รอดมาได้ครับทำมากกว่านั้นลองใหม่อีกทีครับว่าจะรอดไหม
ค่ะ โอเค
อุ้ยอุ้ยติดติด ต้องขอขอบคุณพี่โบมากเลยนะครับ ที่มาช่วยให้ข้อมูลแก่ผมและมาช่วยผมทำภารกิจเยือนดาวอังคารครับ
พิชิตดาวอังคารใช่ไหมอ่ะ
เอาพิชิตครับผม
อ่ะโอเคค่ะ พี่ว่าก็ยินดีมากๆเลยหวังว่าน้องๆทุกคนและน้องปลื้มเนี่ยจะสนุกไปกับกิจกรรมที่พ่อพี่ๆมอบให้นะคะ
ครับผมสนุกมากเลยครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ นำกลับบ้านได้ไหมคะ
ครับผม
อ่าเอาไปเรียนที่บ้านนะลูก
เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ ทั้งสนุกและและได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจ Pearl Maker ชุด Creator สามารถติดต่อได้ทางนี้เลยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือมาที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ณ จังหวัดปทุมธานีเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการ NSM sci science แล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดเวลาของผมนะครับ เพราะตอนนี้ผมจะไปทำชุด Pearl Maker อื่นๆต่อก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ